โรงพยาบาลบุรีรัมย์ตอนนี้เพิ่นก็ร่วมกันกับทางราชวิทยาลัยเวชศาสตร์ฟื้นฟูเสริมสร้างความปลอดภัยและก็ลดการบาดเจ็บของนักแล่นนะคะและก็พร้อมที่จะซอยเหลือนักแล่นที่บาดเจ็บหรือว่ามีความผิดปกติในงานวิ่งบุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ โดยนายปิยะปิจนามผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่นก็ได้เปิดการอบรมบูรณาการองค์ความรู้เพื่อที่จะเสริมสร้างความปลอดภัยในงานแลนบุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบห้า โดยโรงพยาบาลบุรีรัมย์ร่วมกันกับทางราชวิทยาลัยเวชศาสตร์ฟื้นฟูจัดขึ้นเพื่อที่จะเผยแผ่ความรู้ความปลอดภัยและการแพทย์ในการจัดการกีฬามวลชนให้เข้าร่วมกับการอบรมมีความรู้ความเข้าใจและก็เตรียมความพร้อมสร้างความปลอดภัยลดการบาดเจ็บและการจัดการกับอาการบาดเจ็บจากการแล่นในทุกมิติตลอดทั้งสามารถร่วมกันนะคะกับ ความเสี่ยงและกับภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์หรือว่าอาการบาดเจ็บต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างการแข่งขันและการเตรียมตัวการฝึกซ้อมที่ถูกต้องเหมาะสมลดการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นได้ซึ่งในงานนี้ก็มีทางผู้ซอยศาสตราจารย์นายแพทย์วิษณุกำธรทิพย์ที่ปรึกษาราชวิทยาลัยเวชศาสตร์ฟื้นฟูแห่งประเทศไทยและก็มีนายพิเชษฐ์พืชขุนทดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์นายแพทย์ภูวดลกิติวัฒนาสารผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุรีรัมย์หัวหน้าส่วนราชการร่วมในการเปิดงานซึ่งก็มีบุคลากรทางการแพทย์อาสาสมัครและก็นักแลนเข้าร่วมอบรมในเทื่อนี้นั่นเองค่ะซึ่งในงานแลนก็จะมีสีสันนักแลนนะคะที่ไปสร้างสีสันให้ในงานนำนะคะก็จะเห็นแต่ละงานนี่ก็จะมีคือกันนะคะโดยบุคลากรทางการแพทย์เพิ่นก็จะดูแลนะคะนักแลนที่ได้รับบาดเจ็บในเบื้องต้นซึ่งก็จะมีจุดบริการปฐมพยาบาลตลอดเส้นทาง
ค่ะ
ยี่สิบสาม จุดหากว่านักแลนเจ็บแล้ว
อืม
ก็จะมีหน่วยปฐมพยาบาลที่มีทั้งกายภาพบำบัดนะคะอยู่ที่บริเวณเส้นชัยรอให้การซอยเหลือนักแลนที่ได้รับความปลอดภัยสูงสุดซึ่งก็ได้ระดมบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลอำเภอประมาณ
ค่ะ อืม
สี่ร้อยถึงห้าร้อย คนและก็รถฉุกเฉินอีก ยี่สิบสาม คันน้ำกันค่ะก็ถือว่าผู้ใดที่จะไปแลนบุรีรัมย์นี่คือปลอดภัยเชื่อใจได้เลยเรื่องของสุขภาพหากว่าแลนไปแล้วเกิดอุบัติเหตุอีหยังก็มีหน่วยแพทย์ฉุกเฉินประจำอยู่แต่ละจุดนั่นเองค่ะ
โอ้โฮ ค่ะ